สวัสดีครับ ตี้สะพานใหม่ รับจัดสภาพมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่น และทำสีด้วยสีระบบ สอง เค เกรดพรีเมียม สีทนน้ำมันเบนซิน แก๊สโซฮอล์ทนเคมีได้เหมือนรถยนต์ออกจากศูนย์ ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับ วันนี้ก็มารีวิวงานจัดสภาพรถนะครับ มาดูกันเลยครับ ก็กระจกเนี่ยผมหาเบิกของตรงรุ่นไม่ได้ ก็ใช้ของเดิมไปนะครับ ส่วน ไมล์เนี่ยก็หาที่ตรงรุ่นไม่ได้เหมือนกันที่เป็นตัวหนังสือสีเทานะครับเลิกผลิตแล้วเนื่องจากผมเบิกจากศูนย์คาวาซากิมา ส่วนข้างนอกก็ถามถามดูก็ไม่มีใครเหลือก็โอเคในเมื่อสุดที่ที่สุดแล้วก็หาไม่ได้ครับ ครับก็มาดูกันครับจะสีเก็บใหม่นะครับน็อตทุกตัวนะครับผมจับชุบซิงค์ใหม่หมดเลยน็อตที่เป็นสีสีเงินนะนะผมจับชุบซิงค์ใหม่ ยางลูกค้าสั่งให้เบิกตรงรุ่นเบอร์เดิม ก็ได้ของ เค อาร์ อาร์ ปี เก้าห้า มานะครับเป็นยาง ไอ อาร์ ซี สีนี้เก็บใหม่ปั๊มเก็บใหม่นะครับ ชุดสีนี่ก็เป็นของเดิมเก็บสีใหม่นะครับเป็นสีระบบ สอง เค ที่สะพานใหม่ นะครับมาดูที่แฮนด์กัน เอ่อตัวนี้ก็หาไอ้ปลอกแฮนด์นี้ก็เบิกของตรงรุ่นไม่มีนะครับก็ได้แต่เอาของที่มันใกล้เคียงกัน ครับพวกลูกยางต่างๆเนี่ยผมเบิกใหม่หมดเนี่ยลูกยางหัวโช้คอะไรพวกเนี้ยหัวแฮนด์นะครับเบิกใหม่มาให้ ครับลูกค้าสั่งว่าให้เดิมๆก็จัดเดิมๆครับ แม้แต่น็อตชุดสีเห็นไหมครับนี่ก็เบิกนะครับเบิกใหม่หมดเลย เบิกตรงรุ่นเลย นะครับ น็อตฝาเครื่องก็จะชุบซิงทั้งหมดนะครับเก็บ ส่วนเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเดิมๆนะครับรถเลขไมล์แค่ สองหมื่น กิโลนะครับ นี่ครับไม่เชื่อดูนี่เลยครับเลขไมล์ สองหมื่น กิโล เดิมสุดๆครับคันนี้เครื่องเงียบกริบเหมือนรถใหม่จากศูนย์เลยครับ แค่แกะฝาเครื่องอย่างเดียวส่วนเครื่องเนี่ยไม่มีการถอดน็อตเลยนะครับลูกค้าบอกให้เก็บไปเลย เก็บเดิมๆไปเลยไม่ต้องแกะไม่ต้องทำสีมันนะครับก็เรียบร้อย เก็บไปให้ได้มากที่สุด ครับนี่ครับน็อตก็ชุบซิงค์หมด ส่วนท่อเนี่ยไปผ่าเคาะมาเนื่องจากบุบนะครับแล้วก็ทำ ceramic coating เหมือนกับของรถผม สีทนความร้อนนะครับ จบทริป วิ่งไปแล้ว สามสี่ ทริปแล้วครับสีสนิมยังไม่หลุดเลยครับโดนโดนน้ำโดนอะไรก็แล้วแต่นะครับสีสี ceramic coating นี่ครับ ลูกค้าบอกเก็บเดิมจัดให้ครับเดิมๆนี่ครับ เห็นไหมครับ น็อตเนิร์ดจะชุบซิงค์หมด ดูแค่ทะเบียนครับคลาสสิกสุดๆทะเบียนรุ่นเก่า นะครับ อย่างกันตกก็จับพ่นสีใหม่ทุกอย่างครับจับทำสีใหม่สเตอร์เปลี่ยนใหม่หมดนะครับใส่ สิบห้า สามแปด ตามภาษารถเดิมวิ่งสบายๆนี่ครับ ขาตั้งก็ทำ เปลี่ยนทำสีใหม่น็อตก็ชุบซิงค์ ส่วนสปริงนะครับเนื่องจากมันยืดแล้วก็ เบิกอันใหม่มาแล้วก็เบิกยางมาด้วยนะครับทั้งขาตั้งคู่และขาตั้งข้าง น็อตก็ชุบซิงค์ฝาเครื่องสองชิ้นนี้ทำสีใหม่นอกนั้นของเดิมนะครับไม่มีการแกะเนื่องจากเครื่องเงียบมาก ลูกค้าก็เลยบอกไม่ต้องแกะ จะได้ไม่ต้องไปทำอะไรกับมัน ปล่อยเดิมๆไปเลยน็อตชุบใหม่นะครับ ชุบซิงค์ใหม่หมด เก็บใหม่หมด นะครับเลขใหม่สองหมื่นกิโล โอเค สุดยอดคันนี้ ครับ สวยจริงๆครับสภาพเดิมๆเนี่ยมีเสน่ห์เลยครับ ครับตัวไหนเบิกได้เบิกหมดครับ ตัวไหนที่ยังใช้ได้ใช้ของเดิมแล้วก็ทำสีใหม่เก็บงานเอา สวยจริงๆครับคันนี้ ผมก็ชอบครับ รู้สึกอยากได้รถเดิมขึ้นมาทันทีเลย นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เครื่องยนต์นี้เครื่องเดิมๆเลยไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลยครับ นี่ครับ เดิมๆตามภาษาศูนย์เลยเหมือนเหมือนเครื่องศูนย์เลยครับ สุดจริงๆคันนี้ ยังกับซื้อจากโรงงานเลยครับ ชอบเครื่องมากครับสองหมื่นกิโล พร้อมส่งงานนะครับนัดแล้วนะครับมารับวันเสาร์ ไฟเลี้ยวเช็คใหม่หมดทุกตัวนะครับไฟหน้าไฟท้ายเช็คใหม่หมดเลย นะครับ อ้าวตายละ ตั้งเดินเบา สงสัยจะเบาไปหน่อย เดินเบาแรงขึ้นนิดนึง ครับไฟเลี้ยวทุกตัวติดหมด ดูระบบไฟเช็คหมดครับ ให้เหมือนรถเดิมๆครับ โจทย์ของลูกค้าคือต้องการรถเดิมๆเหมือนออกจากศูนย์ จัดให้ตามขอครับ ไฟเลี้ยวติดหมดทุกตัวครับ เสียดายไฟเลี้ยวผมหาฝาที่เป็นฝาใหม่ตรงรุ่นไม่ได้ แต่ของเดิมก็ยังสวยครับ โอเคนะครับก็ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับงานจัดสภาพตี้สะพานใหม่ งานสีระบบ สอง เค สามารถทนเบนซินทนเคมีได้เหมือนรถออกจากศูนย์นะครับ ฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับ สวัสดีครับ